Fallen Angel เป็นภาพยนตร์ที่การันตีเลยครับว่าหนังดีไม่มีคำว่าเก่าฮะ วิธีการถ่ายทอดการแสดงหรือแม้แต่การถ่ายทำนะฮะมันเหนือกาลเวลาฮะหลีหมิงกับทาเคชิในเรื่องนี้คือสุดขีดความเท่ฮะ
ความเป็นหนังหว่องอะฮะก็ไม่ควรพลาด ถ้าได้ดูเรื่องอื่นๆมาแล้วไม่ควรจะพลาดเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนเป็นการเก็บให้ครบจะทำให้ดูหนังเขาได้แบบรอบด้านขึ้นอะในเชิงของคนทำงานศิลปะเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก
เรารู้สึกเป็นหนังหว่องกาไวที่ภาพฉูดฉาดบาดตา แล้วก็ ดนตรีมีเสน่ห์มาก
สีสัน แสงอะไรอย่างเงี้ยเออมันอันนี้เป็นหนังที่น่าจะสไตล์จัดจ้านที่สุดของหว่องเท่าที่เราเคยดูเรื่องหนึ่งนะประมาณสักสิบห้านาทีแรกนี่มันก็ตื่นตาตื่นใจมาก
เป็นจดหมายลาฮ่องกงนะครับที่จะคืนสู่จีนของตัวหว่องกาไวตัวหนังเรื่องนี้จะมีภาพกลางคืนนะฮะความสวิงสวายของภาพเอ่อเรื่องราวของตัวละครเนี่ยจะฉูดฉาดมากกว่าหนังทุกเรื่องของหว่องกาไว มันเป็นภาพจำของหว่องกาไวกับที่มีต่อฮ่องกง
ด้วยความที่เขาใช้เลนส์วายในการถ่าย เรารู้สึก ถึงความแตกต่างในแง่ของงานภาพมากที่สุดแล้วครับ เรื่องนี้ด้วยบรรยากาศด้วยงานภาพด้วยสีด้วยแสงต่างๆ มันยิ่งทำให้หนังเรื่องนี้โคตรเหงาเลยฮะ
สร้างแรงบันดาลใจครับ อยากไปทำงานใหม่ๆ มันเหมือนกับมาเรียนรู้จากงานฟิล์มในยุคเก่าๆ
คือจริงๆอะชอบตัวหยางชัยหนีมากเสน่ห์มันเยอะเหลือเกินแล้วที่สำคัญคือพลังงานของเฮียหว่องเขาในการทำเรื่องนี้มันมันสดมากนะครับมันไม่ใช่ใครก็ทำได้ฮะยิ่งมาดูแบบ โฟร์ เค ภาพชัดๆถ่ายฟิล์มอะไรเงี้ยยิ่งรู้สึกว่าโหแบบการดีไซน์การถ่ายภาพอะไรก็โคตรได้ feel เลยครับ